สวัสดีค่ะ สวัสดีกับช่องน้องสุพจน์นะคะ โอ้เวลาอาบน้ำนะคะ ฝนตกแฉะอาบน้ำให้ก็จะเป็นอย่างนี้ละค่ะ อาบแบบธรรมดาเหมือนเขาไม่ได้เลยไม่รู้เป็นไงอาบไปก็ไม่สะอาดนะคะ อาบไปเล่นไปอย่างนี้ทั้งวันมันจะสะอาดได้ยังไง ค่ะ โอ้โหสุดยอดจริงๆเลย ลูกชายข่อยเนี่ยฮะ ไปกันแล้วไปกันแล้ว จะฝนตกจะฝนไม่ตกถ้าได้เจอน้ำก็จะประมาณนี้แหละค่ะ อันนี้ยิ่งฝนตกแฉะด้วยก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยค่ะ ปิดแก๊สอันนึงเอ้ย จะไปเล่นครุอีกแล้วค่ะแตกไปหลายใบแล้วแอะแอะ เอาตะเลิดนะ น่ะ อ่ะ เมื่อวานไปทำบุญมานะคะเมื่อวานไปทำบุญวันนี้จะเอาไป ขึ้นป่านะคะกินใบไม้ใบหญ้ากินสมุนไพรในป่านะคะวันนี้จะเอา ไปที่ป่าค่ะที่หลังสวนที่ปลูกหญ้านะคะมีเป็นป่าใหญ่ป่าสงวนค่ะ จะเอาไปปลูกที่นั่นเลยค่ะให้เขากินใบไม้ใบหญ้าสมุนไพรอย่างนี้นะคะ แต่ก็อาบน้ำก็คงไม่สะอาดเนาะค่ะ ถ้าอาบแล้วเล่นอย่างนี้ก็ไม่สะอาดหรอกค่ะ <laughs> สุพจน์ นิ่งๆให้เขาอาบน้ำให้หน่อยก็ไม่ได้เนาะโอ้ย มันจะอาบเสร็จไหมน้ำวันนี้นี่ เดี๋ยวก็เจ็บขาอีกเล่นน่ะ เล่นจนขาเจ็บนะคะ บางทีนะคะ เล่นแบบนี้แหละ ดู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  ทำให้โคลนมัน นานนานสไลด์โอ้ กลัวนุ่งห่านแอลเนาะ จะไปเหยียบถังให้ได้เลยวันนี้ เอาไว้ให้พี่บัวขาวกินน้ำแตกไปหลายใบแล้ว ตอนนี้กินแล้วระวังดึงนะ ดึงแล้วท่อหักอีกนะ ถ้ามีอ่างน้ำนี่คงจะเล่นแบบ เอาไม่ขึ้นเลยล่ะค่ะ นี่ไม่มีอ่างน้ำนะคะเล่นสายยางบางทีก็ดึงสายยางจนก๊อกหักนะคะ ให้ เดี๋ยววันหลังจะทำอ่างน้ำให้ค่ะไม่มีงบค่ะรองบ <laughs> หางบก่อนเดี๋ยวจะทำอ่างน้ำให้เล่น คงจะเอาไม่ขึ้นนะคะถ้ามีอ่างน้ำนี่ <laughs> ขนาดสายยางขนาดโคลนยังขนาดนี้นะคะถ้ามีอ่างน้ำจะขนาดไหนเนาะ ไปลงแม่น้ำไม่ได้นะช่วงนี้ค่ะเพราะว่าฝนตกน้ำไม่ใสแล้วก็น้ำเยอะด้วยค่ะน้ำเยอะ ก็เลยต้องอาบสายยางนะคะอาบสายยาง
โอ้ย
หนูไม่ <laughs> โอ้ยเอา พอแล้วพอแล้วอาบพอแล้ว ฝากติดตามช่องน้องสุพจน์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ